อีกไม่กี่แต้มผมก็จะขึ้น มาสเตอร์สองดาวแล้ว <laughs> เกมสุดท้ายอีกสิบแต้มอ่ะ หนาววะ โคตรจะหนาว
This certainly is no Greeza. Where's the food? The girls?
แต่แต่แต่ เมื่อคืนเหรอ เล่นเล่นถึงห้าทุ่ม ห้าทุ่ม กลับบ้านแล้ว บอกว่ากลับไปล้างจงล้างจานมาสั่นขนาดนั้นเลยติ โอเค แล้วก็เข้ามาอยู่เครื่องบินกันเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าเกมสุดท้ายเนี่ยผมจะได้ขึ้นมาสเตอร์สองดาวหรือเปล่า
ไปตรงนั้น
หรือว่าจะแตก
ไปตรงนั้น
จะแตกที่แรก ฮะ
ไปตรงนั้น
ใครจะลงก็ลงเลยนะ ผมไม่ ลง
Do I have a plan?
ขอ ลงโพชินกแล้ว
Eh, I'll figure it out.
กัน ลูกพี่มาดิ อย่าไปกับมันดิ ลงโพชินกดิ สุ่มทีมมาก็เป็นแบบนี้แหละ ไอ้น้องคนนั้นก็ไปกับเบอร์หนึ่งอีก เกมหน้านี้ไม่ให้เล่นด้วยนะ เบอร์เบอร์สามอ่ะ ไม่ได้เอาหูฟังมาเลย อันเนี้ย ไม่คิดว่าจะได้อัดคลิปไง เรียบร้อย เห็นไหม พี่บอกแล้ว พี่บอกแล้ว ไม่ไม่ดึงด้วย ไม่ชุบด้วย เออ ไม่ดึง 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 โอ้ ดึงกันได้วะ ดึงกันได้วะ เอาวะ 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 เรียบร้อย ดึงก็ได้ก็เรียบร้อย จะไปได้ถึงไหนกันเสีย เกมสุดท้ายผมจะขึ้นแล้วนี่ แต่ทีมเล่นแยกกัน เรื่องของคุณครับ คุณไม่ต้องมาดูผมครับ ผมไม่ดึงคุณครับ ผมไม่ได้ใจร้ายนะ แต่คุณเล่น เล่นอะไร แต่แต่คุณเล่นอันนี้ไง เล่นแยกกันไง โอ้ลมแรงมาก แล้วก็หนาวด้วยตอนนี้น่ะ จะเล่นออกไหมเนี่ยเกมสุดท้ายเนี่ย ฮะนี่ไงมีคนลูกพี่ หัวแตก ห้าม
ตรงนี้โต้ตอบได้
ฮะ ตัวตรงไหนอะ ฮะ
ช่วยด้วย
ร้อยเก้าห้า มีตัวเหรอ เมื่อกี้มาตายเลยนะไอตัวนั้นน่ะ มีเพื่อนมันด้วยเหรอ เข้ามาแนวข้างล่าง ไปยัง โอ้โห เกมสุดท้ายด้วย เหลืออีกสิบแต้มอะ ไม่ขอที่หนึ่งไป ขอติด top top สี่ top ห้าไปเนี่ย นี่ไงอยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนเบอร์หนึ่ง เอาให้มันเก็บของไป ผมเหวอจัดเมื่อกี้ เอา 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 เอ เค ไปชาร์จมันเฉย โอ้โห
ขอโทษ
ดีที่มันไม่สวนตาย ถ้ามันสวนกลับมาเรียบร้อยเลยนะนะ ฮะ ตายอีกแล้วเหรอ หน้าตาเหมือนบักไผ่เลยนะ บัก บักเบอร์สามนะ เตะออกแล้ว ทำภารกิจไม่ผ่านเนาะ ไม่ ไม่ ไม่เล่นกันเลยอ่ะ ถึงเวลาเล่นไม่เล่นกันเลยอ่ะ เกียรติยศแคนอะไรเว้ย เกียรติยศแคนแค่ ร้อยสองร้อยเอง ไม่พากันเล่น ขอสักพันหนึ่งไม่ได้หรอ สัปดาห์หนึ่งอ่ะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คนอื่นเขาก็ตั้งใจเล่น ตั้งใจอันนั้นกัน ตัวเองพากันไม่เล่นเนาะ ขอสักพันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอ่ะ เล่นไปเลย เว้น เว้น เล่นวันหนึ่งสักเกมสองเกมก็ได้อ่ะ สองเกมสามเกมอย่างเนี้ย เออ ไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ เล่นวันละสองสามเกมอย่างเนี้ย ขอสัปดาห์ละหนึ่งพันอ่ะ หนึ่งพันแต้มอ่ะ ไม่ใช่แล้วหรอก คน คนเล่นก็เล่นไป ใครก็อยากได้หมดแหละปักธงอ่ะ ไม่มีใครไม่อยากได้หรอก ไม่อยากบ่น ไม่ออนวันสองวันก็ไม่ว่าหรอก ถ้าแต้มแคนมันถึง ไม่เตะ อันนี้แต้มแคนไม่ถึง แค่สิบ เห็นเข้าไปทีไรก็สิบ สิบ สิบ ไม่ได้ว่าแค่น้องคนนี้คนเดียว ว่าทุกคนอ่ะ ใครไม่เล่นอ่ะว่าหมดอ่ะ ก็ ก็ไม่ได้อันนั้นก็ ถือว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันก็ออก แค่นั้นเอง ก็เตะออก ไม่ต้องโทษใครโทษ โทษตัวน้องเองแล้วกัน โทษตัวตัวเองอ่ะ ไม่มีใครทำใส่หรอก ก็อยากให้อยู่ด้วยกันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าไม่ช่วยกันปั่นมันก็ไร้ประโยชน์ แคนมันก็ไม่ไปที่ไหน อยู่ที่เดิม อยู่จุดเดิมๆอ่ะ ไป ดาเมจยังไม่ถึงพันเลย เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวเอง มี เป็นปืนอะไร เอส วี ดี อ่ะ ไม่รู้ว่า วาย หรือเปล่านะ <coughs> โดนแล้วน้องน้องเขาโดนแล้วนะโดนจากข้างหลังหรือเปล่า ไม่รู้ น่าจะโดนจากโฟชินกนั่นแหละ เพราะว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ อ่าอยู่ไหนนะ อ๋อโพชินกจริงๆด้วยว่ะ นี่ไงล่ะดุ้งไปดิดุ้งไปดิ
คุณนะ
ผมไม่ได้ไก่ไม่ได้กานะครับ หลังเข้าลูกพี่ เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่า
Double kill.
มันดาวอยู่ข้างล่างเนาะ ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้โทษทีโทษที ไม่ได้ดู มาขึ้นมาเล่นใหม่น้อง พี่ซุปเองตลอดนั่นแหละ
เก็บของตรงนี้
ใครเหมือนกันที่ดูคลิปพี่นะถ้าอยากเข้าแคนใหม่อ่ะอยากกลับมาเข้าแคนมาเนี่ย ปรับปรับตัวเอง ปรับการเล่นของตัวเองอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งหรอกพี่ขอแค่ เกียรติยศแค่หนึ่งพันอ่ะ แต่ละแต่ละสัปดาห์ ถ้าไม่ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราอ่ะ แคนเรานะนะ แคนเราเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันดิ
ไปตรงนั้น
เราต้องช่วยกัน อ่ะมาพูดถึงเรื่องแรงค์ผมดีกว่า แรงค์ผมก็เกมนี้ก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ กี่ตัว
ไปตรงนั้น
กี่ตัว สองตัวเหรอ ข้างบนมีปะ โอ้โห ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน นั่นแหละ มันเยอะ เอามันไม่อยู่หรอก
บอกยิงกูตายว่าบ่ลงกูสำนักบายเล่นไปครบแล้ว สองตัวนึงยิงกูอีกยิงถอยแล้ว กดไอ้วอลออกมาก็จะได้ขนมไอ้วอลข้างหันไอ้วอล ไอ้ แม่งเอ้ย
ฮะ มันไปไหนแล้วอ่ะ ตายลูกพี่
Team Wipeout.
นึกว่าจะตายให้มัน โอ้โหย ไม่ได้ระวังเลย
สองตัว
ไอ้ไอ้พวกที่ไล่เรามาข้างหลังนั่นน่ะ ขึ้นไหม เกม เกมนี้ โอ้โหย ขึ้นว่ะ มา ผ่าน
ยิงยับ
นี่ไง มาสเตอร์สองดาว โอเค
โอ้ย
โอเค จบแล้วล่ะคลิปนี้ เอ่อ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย ผมขอสักห้าไลค์แล้วกันคลิปนี้ โอเค บ๊ายบายครับผม